อกพี่คุณเทิดศักดิ์นะคะบอกพี่ปูด้วยผมเป็นคนเอาเนื้อย่างไปทิ้งคิดว่าทานกันแล้วที่เกาะไม้ท่อนจังหวัดภูเก็ต
อ๋อพี่ปูเสไม่ใช่พี่แหม่ม
อ๋อเหรอ
อืม จำได้ไหมคะไม่ได้
ไม่คือพี่เนี่ยตอนไปเกาะไม้ท่อนเนี่ย
เออ
ที่เกาะไม้ท่อนเนี่ยมันก็ของแพงอะ
เออ เออ
ถ้าเราสั่งของอะแพง
เออ
ในกระเป๋าเสื้อผ้าฉันเนี่ย
เออ
ฉันก็ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าในกระเป๋าจะมีครก มี
อ๋อมีเครื่องมือ
มีเครื่องครัวทุกอย่าง
อุปกรณ์เอออุปกรณ์
แล้วก็เอาไปปุ๊บ ก็เอาเนื้อเนี่ยไปตาก
เออ
เอาเนื้อแดดเดียวอ่ะ
เออ
ไปตากข้างหน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านที่เราพักอะไรเงี้ย
เออ เออ
พอฝรั่งเดินมา what what อย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเนื้อแดดเดียวกูไง
<laughs>
แล้วก็เอา ส้มตำไปเอาครกไปเอาอะไรไปแต่ไปจับปูที่นั่น
เออ
เอาปูที่นั่นเยอะมากจับใส่ถัง
เออ
สมัยก่อนจับใส่ถังน้องก็เอาเลยแหมว่าเดินถือแบบว่าแอลกอฮอล์เลยแล้วก็จับใส่ถังแล้วเอาไปใส่แล้วก็เอาไปดองตอนคืนตอนเช้าก็ได้กินตำส้มตำแล้วก็มีเนื้อย่าง
อ๋อ อืม อืม
เนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
สงสัยแล้วมันอยู่หน้าบ้านไงตากหน้าบ้านเขาคง
เออเออ
เอาไปไหนไม่รู้อ่ะหาย
เออ เออ
แต่นานมากตอนนั้นน่ะด้วยความที่แบบว่า
เออ
เขามาสารภาพผิดว่าเป็นเขาไงคะที่เอาของพี่ปูไปทิ้ง
เออเออคุณเทิดเนี่ยเหรอคุณเทิดศักดิ์เนี่ยเหรอคะ
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คือเขาบอกว่าแพงมากเพราะสมัยก่อนโอ้โหเป็นแบบ20กว่าปีที่แล้ว20-30 ปีที่แล้วมั้งตอนนั้นอ่ะ ข้าวเนี่ยโถหนึ่งอ่ะ ข้าวเนี่ยโถประมาณนี้เนี่ยตั้ง200 บาทอ่ะ อะไรเงี้ยทุกเรา
อ๋อพัดไอ้ภูเก็ตมันก็
ตอนแรกเราก็กะว่าไม่มันเกาะด้วยไงเราก็กะว่าเราไปทำกับข้าวเองแล้วเราก็
แพง เกาะเกาะไม้ท่อน เออ
ไปอุดหนุนเขาด้วยข้าว
เออ
อุดหนุนข้าวเขาปรากฏข้าวแพงมาก
ข้าว 200
200นี่ก็เลยคิดว่าถ้าเราอุดหนุนอย่างอื่นมันคงแพงกว่านี้ไง
เออ
ก็แบกไป
โอเค
ไม่ได้ไปครั้งเดียวด้วย
มีคุณสันติภาพถามว่า
น้องออนมาแล้วสวัสดีค่ะ
วันไหนไปงานกาชาดครับ
อูยังไม่รู้เลยค่ะ
โอ
เขาจัดแล้วเหรอ
้จัดแล้วฉันอะไปวิ่งที่สวนลุมเขาก็เริ่มจะไปวิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วคือเขาเริ่ม
อ๋อ
สร้างอ่ะ
ก็เริ่มจัดสถานที่
จัดสถานที่น่ะเป็นสีขาวหมดเลย
เหรอเออ
สวยมากเลย เป็นสีขาวแล้วเขาก็ประดับไฟอะไรเงี้ยสวยสวยมากเลยแต่ว่า
เออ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 
อืม
ไม่รู้เขาเริ่มวันไหนก็ไม่รู้น่าจะสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า
เออ น่าจะเริ่มแล้วล่ะรู้สึกจะเริ่มแล้วนะ
พี่แหม่มคะคุณเปิ้ลดวงใจบอกว่าตอนในสาธุว่าฉากที่ตอนที่แม่ไปตามหาพ่อคือลุ้นมาก
โอ้โห
พี่แหม่มบอกหน่อยว่าตอนนั้นอยู่สระบุรีแล้วแผ่นดินไหว
ดูไม่ถึงอ่ะ
อ๋ออยู่ที่เป็นวัดอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
ดูไม่ถึงอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ย
วัดอะไรอ่ะ
จำชื่อวัดไม่ได้เหมือนกันก็ไปหาสถานที่
จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดสระบุรี
อ่าแล้ว
ไปถ่ายที่สระบุรีมันเป็นคือมันเป็นเชื่อมต่อระหว่างสระบุรีนครนายกสระบุรีเนี่ยค่ะ
เออ อืม อืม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 แล้ว
แล้วก็อะไรตรงนั้นเขาเรียก
เป็นฉากไหนนะคะ
หินตั้งแล้วฉากที่ไป
ตามหาพ่อ
ตามหาเออใช่ตามหาท
อืม
ี่ มีน้องน้องที่ชื่อเสือในเรื่องที่ชื่อเสือเนี่ยเขาพาไปหา
อืม
ก็จะเป็นก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็น
นี่คนดูถึงตอนนี้ยัง
ยังอ่ะ
แบบว่าเป็นกุฏิ
เฉลยเลย
อยู่ในป่าอะไรเงี้ยเป็นวัดป่าอะไรเงี้ยค่ะก็ไปก็
เสือนี่คือไอสับเปลือเปล่าวะ
เด็กคนนั้น
เออใช่ใช่ที่เป็นนักร้องอ่ะไอ้โจอี้ไอ้โจอี้โจอี้ใช่
อ๋อโจอี้โจอี้ โจอี้ภูสิทธิ์
ใช่น่ารักโจอี้นิสัยดีเป็นเด็กนิสัยดีแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานด้วยแล้วก็มันก็เริ่มมีโอกาสได้เข้าฉากด้วยกันตอนนี้แล้วก็ไปถ่ายที่นี่แหละเป็นจะเป็นสระบุรีแล้วก็
อ่า อืม อืม
ตอนนั้นพี่แหม่มไปถ่ายช่วงไหนคะที่ไปถ่าย
อ๋อ
พีคสุดๆใช่ไหม
พีคสุดๆเลย
ทำไมอ่ะ
คือไม่วันนั้นเนี่ยคือพอเข้าไปอยู่ตรงสถานที่ตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถจะรับสัญญาณอะไรได้เลย
อ่ะแล้วไง
ก็จะไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นใครโทรมา
เออวันนั้นอะไรนะ
แผ่นดินไหว
วันที่แผ่นดินไหว
อ๋อวันแผ่นดินไหว ใช่แล้วทุกคนน่ะตามหาเธอฉันก็ตามเพราะว่า
วัน แผ่นดินไหวแล้วพอ
เออ
ตอนบ่ายประมาณบ่ายสองเนี่ยออกมา
เออ
จะออกมานครนายก
เออ
ออกจากตรงตลาดสระบุรีแล้วก็มานครนายกเนี่ย
เราก็ไม่รู้เรื่อง
พอมา อยู่ในจุดที่มีสัญญาณโอ้โหเสียงโทรศัพท์กระหน่ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบว่า ส่ง message ส่งข้อความกันเต็มเลย
อืมจินตลาอยู่ไหนจินตลาอยู่ไหนอย่างเงี้ยอืม
เอออยู่ไหนอยู่ไหนนู่นแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นจะมาเปิดดูหูยเห็นแบบว่าภาพ
มีคนห่วงใยเยอะมาก
น้ำตึกสูงสูง น้ำไหลอะไรเงี้ยแบบว่าน่ากลัวมากอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่ามีคนห่วงใยเยอะมากอื
เออ
ม
คุณ เฮอริสันบอกว่าน้องชอบดู vlog ตลาดมากๆ
วอล์กวอล์ก
vlog ตลาดมากๆน่ารักสุดสนุก
walk walk ตลาด โอ้ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไปตลาดมาค่ะไปตลาดเซฟวันโกค่ะ
เออ
รอดูนะคะ
รอดูนะคะ
มีคนคุณเสียงบอกว่าหน้าเหมือน30ปีที่แล้วเลยค่ะ
โอ้โห30 ปีที่แล้วโอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
อันเนี้ยใช้แอปไงมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อย่าเฉลยสิคะ
ใช้แอป
มีคนบอกแล้วค่ะคุณ อรรถพลบอกว่างานกาชาดประจำปี2568อยู่ที่สวนลุมพินีวันที่11ถึง21
โอ้ใช่ก็เพิ่งเริ่มมาเมื่อวาน
เขาเริ่มไปแล้ว
อ๋อ
นี้
นี่เริ่มเมื่อวาน
เริ่มเมื่อวาน
นะถึง 21ใช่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 เพราะนั้นวันนั้นก็เราก็ ไปเอาที่เราไปตลาดนั้นก็มี
พี่หน้าเหมือนจินตหรามาก คุณเจมส์
คุณเจมส์บอกว่าพี่หน้าเหมือนจินตหรามากเลย
อ๋อไปทำหน้ามาค่ะไปเอาหน้าจินตหราเป็นแบบ
เจมส์ เจมส์เนี่ยเหรอพระเอกเหรอลูกแกในเรื่องสาธุเหรอ
ใช่ ไม่รู้เจมไหน
คุณแมทธิวบอกว่าคลิปยาเพียแคมในตำนานอย่าง
อ๋
โอ้โห
ฮา
อ
ตายจำแม่นกันจริงๆอ่ะพี่แคมแสดงว่าได้ดูที่เราคุยกันเนี่ย
โอ้ดูได้ด้วยเอ อ คือเขาคุยกัน
ไอ้บุ๋มมันไม่
ที่อะไรนะป้า
get ไง
ถ้าเพีย
ละนองละนองละนอง
เพียอะไรนะป้าเพียอะไรถ้าเพียป้าเคลียร์ให้อะไรน่ะ
อ๋อ
อะไรนะ ที่เราคิดกันน่ะน้องเล็กถ้าเพียป้าเคลียร์ให้อะไรเนี่ย
เออ เออ
เออแล้วพี่แหม่มเขาอยู่ๆเขาพูดมันเลยเพียแคมแต่มันมีชื่ออย่างนี้จริงๆนะ
มีชื่อยาจริงๆยาแก้ปวดเมื่อยอะไรนี่แหละ
เออ อืมนั่นแหละ
อ้าว
พี่ฟ้าบอกว่าตอนถือแกงไปให้ป้าเพนพี่แหม่มไม่มีพิรุธเลยค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าทำพิรุธ
โอ้ย spoil ทำไมเนี่ย
เออว่ะโอ้ยเรายังไม่ได้ดู เราดูไปได้
ฟ้าหยุดเดี๋ยวนี้ฟ้า
เออ เราดูไปได้ 3
ห้าม spoil เพราะว่ายังมีคนแถวนี้บอกว่ายังไม่ได้ดู
ตอน เออ
พี่ยังดูไม่ถึง
และ
คุณ
และไอเดี๋ยวถามนิดนึงไอ้ต้นไม้นั้นมันยังอยู่ไหม
ต้นไม้ล่ะ
ไอ้ต้นไม้อะไรใบโพอะไรอ่ะไม่ได้
ต้นโพ
ไม่อยู่แล้ว
เหรอเขาไปสร้างที่ไหนอ่ะเขาไปสร้างขึ้นมาเองเลยฮะ
เขาสร้างขึ้นมาเองเขาทำฉาก
ไม่ได้ใช้ไม่ได้คีย์ฮะ
เป็น CG
ไม่
บีบอกวัดพิกุล
CG หรือสร้างจริง
มีต้นจริงแต่ว่าไม่รู้เขาอาจจะแบบแต่งเอาด้วย
จินตหราบอกไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่เห็น
พี่บอกว่า
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่
เหมือนกัน
พี่แหม่มไม่ได้เข้าฉากวัด
ได้ไปวัดนั้น
ไม่ได้เข้าฉากนั้น
อ๋อไม่ได้ไปวัดนั้นเหรอ
เออไม่ได้เข้าฉาก
ไม่ถามว่ามีด้วย
อ๋อ
พี่แหม่มได้อยู่แต่บ้านเพราะเปิ้ลคุม
เหรอต้นโพ
เออ
ช่วงนี้เปิ้ลไม่ให้ออกไปไหนเลย
ใช่ใช่ อ๋อเออ
เปิ้ลมันตามติดเลย
เออเออเออ เออ
ไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ ตอนแรกนะพี่ปูเนี่ยก็จะมาถามพี่แหม่มว่าเออเป็นยังไงไอ้เปิ้ลเนี่ยมันทำไมเห็นแบบว่ามีแต่คนด่าในโซเชียลเยอะมาก ปรากฏว่าพี่น้องเล็กบอกว่าไม่ให้เล่า
โอ้ยอยู่ไม่ถึง
ดูไม่ถึง
เออไอ้เรา
ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ดูซะ
ไอ้เรา
งั้นฝากพี่แหม่มบอกผู้ชมหน่อยค่ะคนที่แบบว่าไปโจมตีคุณเปิ้ลในโซเชียลส่วนตัวเขาอาจจะว่ามันเป็นแค่หนังอะอย่าไปอิน
โอ้ใช่นะคะเพราะว่ามีเห็น
เขาโหดมากถึงขนาดคนไปด่าเลยเหรอวะ
ในเรื่องเขา
ใช่ค่ะ
character เขาในเรื่องไปเป็นอย่างนั้น
ไม่ มีคนไปเม้นเขาว่าอย่าให้กูเจอนะมึงอะไรอย่าง
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
อ่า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 อ่
เงี้ย
เออคือน่ากลัวแล้วเขาก็จะแบบเล่นเป็นเหมือนแบบจิตๆนิดๆอะไรเงี้ยแบบดูน่ากลัวคือเขา
า อ๋อ
ถูกสร้างเป็น character แบบนั้นแต่จริงๆแล้วตัวจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นตัวจริงเขาน่ารักนิสัยดีเป็นนักร้อง
เออ
ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงหมอลำ
อะไรไม่รู้อะเพลงฝรั่งเขาก็ร้องได้
อืม เหรอเออแต่ฝรั่งชอบนะแบบเนี้ยดำๆอ๋อเหรอ
เขามีสามีเป็นฝรั่ง อยู่ก็อยู่ต่างจังหวัดเออ
คุณไฟเดย์บอกว่าเจอคุณแหม่มจินตหรากับคุณบุ๋มรัญญาที่ศาลกรมหลวงแหลมปู่เจ้าเมื่อวันที่3 เมษายนที่ผ่านมาตัวจริงสวยมากมีพี่ปูด้วยป่ะคะทริป
อ๋อ
สาม
นั้น
พี่ปูไม่พี่ปูหายไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
พี่ปูเดินเป็นป้าก็คงไม่มีใครทันเห็น
เมษาที่ผ่านมาเหรอคะ
ที่ ใช่ค่ะต้นปี
ที่เราไปนอนที่บนเขาที่
อ๋อ
จำได้ไหมอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ที่เราไปลงทะเลไง
ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่ว่าที่นี่เองนี่อะไรนะตรง
สัตหีบ
สัตหีบเออ
เออ
คุณพึ่งถามว่าพี่แหม่มเคยเล่นบทบูไหมคะจำไม่ได้
ไม่เคยค่ะเพราะว่าพี่แหม่ม
ส่วนใหญ่จะบูที่บ้าน
<laughs> ไม่เคยเล่นเลยค่ะเพราะว่าไม่ถนัดเลยอ่ะบูอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ทะมัดทะแมงขนาดนั้น
ขาสั้น
เฮ้ยพี่
เออ
มีคนมาเมนว่าพี่เด๋อสบายดีไหมเขาขาย
ขาสั้น
พี่ปู
ปูเด๋อ
คนละปู
อะไรปูอะไรปูเออ
โอ้แต่พี่เดินหนักอ่ะพี่เดินอาการหนักอยู่
คุณวิทย์บอกว่าเจอคุณแหม่มที่บางใหญ่อยากทักแต่กลัว
เหรอ
เอ้า <laughs> ไม่ต้องกลัวทักได้ทักได้
ปกติแกไม่ยิ้มไง แกไม่เคยยิ้มเหรอยิ้มดิเออ
ยิ้มยิ้ม
คุณเสียมบอกว่าพี่เด๋อสบายดีไหมครับ
เออไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าพี่เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาล
อืม เออ
อยู่โรงพยาบาลไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแต่เท่าที่ทราบก็
เนาะ
คุณโกวิทแพทอะไรเนี่ย
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฮะ
ปูเราเคยเจอกันสมัยปูถ่ายแบบมอไซค์ฮอนด้าโนวา
หนู รุ่นแรก
ดู
รุ่นแรกด้วยนะ
เมื่อ 35 ปีก่อนจำได้ไหม
โอ้โห ยังไม่ได้
คุณโกวิทพัฒน์
โอ้โหเหรอคะ
เคยเจอพี่ปูตอนถ่ายแบบมอไซค์ฮอนด้าโนวารุ่นแรกจำได้
เออ
ถ่ายด้วยกันเหรอ
ไหมคะพี่ปู
ถ่ายด้วยกันกับปูเหรอคะ
เออว่ะไม่รู้อ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
พี่ปูแสดงเป็นมอเตอร์ไซค์
อะไรเขาขี่
เออ
วิ
เออ
เดี๋ยววันนี้พี่ปูจะมีอะไรมาอัปเดตให้น้องๆ
โอ้โห
อเม
พี่แหม่มอายุ70เท่าไหร่แล้ว
พี่แมวเหรอคะ71ค่ะ
คุณสุรศักดิ์ถามว่าพี่แหม่มคือคนจังหวัดไหนคะ
คน คนกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่ปทุมค่ะ
กรุงเท พ
สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยอยู่แถวแถวสาธุประดิษฐ์ค่ะ
อืม
แล้วก็ย้ายบ้านมาอยู่แถวแถวดอนเมืองแถวแถวปทุม
คุณน้องพอดบอกว่าเห็นพี่ปูคิดถึงคุณครูหมอแป้น
อ่ะใช่
เด็ก
อ๋อแม่
ใช่ เออ
ปูชื่อครูแป้น
เออเป็นเขาเรียกกันหมอเพราะว่าอยู่ห้อง
เขาบอกว่ายังระลึกถึงนะคะ
อยู่ห้องพยาบาลอ๋อ
พยาบาล ทุกคนเรียกหมอ
เป็นไนติงเกลอะ
อุ้ยรู้ชื่อแม่แล้ว
เออแม่ชื่อแป้น
ชื่อแป้น
แป้น
เออ
อ๋อลูกก็เลยชื่อปูปูแป้นเงี้ย
เออใช่ปูแป้นใช่
คุณปูเป้
เออ
แป้น
บอกว่าแม่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยเจอพี่ปูไปคอนเสิร์ต XYZ
ไอ้น้อง น้องพี่ปูชื่ออะไรวะ
อ้าวนั่นแหละก็ XYZ
น้องพี่ปูชื่ออะไร
ก็อยู่
XYZ
แกรมมี่ไง
ปีเดียวกันไงเกิดตามๆกันมา
น้องปู อูเออทำไมชื่ออูอ่ะ
อูตอนนั้นของมันเยอะคือตอนพออูคลอดออกมาใช่ป่ะคนเอาของมาให้เยอะมาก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 เสร็จแล้วคุณตาก็เลยบอกว่าชื่อไอ้อูละกันเพราะว่ามันแปลว่ามาก
เออมีคนเอาของมาให้
คนเอาของมาให้เยอะแยะ
อ๋อ
เออบอกสระอูเหมือนกันเอาชื่อไอ้อูละกันอะไรอย่างเงี้ย
คุณ
ปูกับอู
สุรศักดิ์ถามว่าเคยมาเที่ยวพะเยาไหมครับ
ใช่
เคยผ่านๆไปแต่ไม่ได้เที่ยวอะไรเลยค่ะ
พะเยา
มีไปงานอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปแล้วก็กลับเลยไม่ได้ค้าง
คุณน้อยบอกว่าเห็นพี่แหม่มเมื่อเปิดงานพ่อขุนผาเมืองที่ล่มสักเมื่อหลายสิบ
พะเยา
มี
ปี
มิจฉาชีพด้วยนะ
หล่มสักเมื่อหลายสิบปีสวยมากค่ะตอน
เนี่ย
โอ
นี้ก็เหมือน้เดิม
ขอบคุณ
ผาเมือง
มิจฉาชีพ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จำได้ไหมไม่ได้
ไอดี
เคยไปแต่ว่านึก
ทักไอดีไลน์มา
ไม่ได้ว่านึกจำไม่ได้ว่า
มีมิจฉาชีพ
นานแค่ไหน เพราะพ่อคุณพาเมืองเคยไป
คุณส้มหวานบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ทั้งสองจากเกาะกูดค่ะที่คุณปูดูดวงให้ครั้งนั้นค่ะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อสวัสดีค่
สวัสดี
คุณปูดู
ะ
ค่ะเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ดวงให้ทุกคน
ส้มหวาน
คุณส้มหวานค่ะ
คุณส้มหวานน้องส้มหวานเหรอคะ
ที่เราไป เออเกาะอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
ใช่ใช่ไปที่
ขอบกูด
เออเกาะอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็ข้ามไปเออ
อ๋อที่ไปกับพวกพี่ลีป่ะ
ไม่ใช่ไปกับไอ้แป้ง
ไปกับไอ้แป้ง ไปกับไอ้แป้ง
อ๋อ
คุณต้นบอกว่าคุณปูน่ารักเหมือนเดิมแบบว่าโลกเบี้ยว
เออ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพรเทพบอกว่าคุณแหม่มครับละครเรื่องบัลลังก์มันของนกจริยาถ่ายเสร็จหรือยังครับ
บัลลังก์มารถ่ายเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าจะ on air เมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจอาจจะเป็นปีหน้า ทีแรกบอกว่าปลายปีนี้แต่ว่ายังเห็นเงียบๆไปอยู่
ไม่เป็นไรหรอกถ้าพลาดก็ซื้อโมโนแม็กมันก็จะได้ดู
แต่ว่าเขาจะฉายในช่องโมโนแม็กซ์นะคะ
เออ ก็จะได้ดูเพราะว่า
อันนี้อาจจะรอคิวอยู่เพราะมันมี
คุณแหม่มจินตหรามีแฟน
มีหลายหลายเรื่อง
คุณชารมถามว่าคุณแหม่มจินตหรามีแฟนปะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะแล้วก็คงไม่มีแล้วค่ะ
อุ้ยคุณสุรศักดิ์เขาบอกว่าพี่ปูอายุ30เท่าไหร่ครับ
อุ้ย
30บวก30เหรอ
<laughs>
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ปูช่วยดูดวงของปีหน้าให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
อ่า
มาดูว่า ปีหน้าเนาะ
เออ
ปีหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะปีหน้าปีม้า
ปีหน้าเนี่ย ปีม้า
จะเป็นยังไงกันได้เป็นม้าอะไรม้าเร็วม้าใช้ม้า
โอ้โหม้าคือโดย
ม้าขยัน
ม้าไฟ
ม้าไฟ
สัญชาติใช่เป็นม้าไฟแต่โดยสัญชาติ
ก็ไม่ดีอ่ะ
ใช่สัญชาตญาณของม้าหรือว่านักกษัตริย์ม้าเนี่ย
อืม
เป็นไฟอยู่แล้ว ปกติเป็นไฟอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ ทีนี้พอเขาเรียกว่าระบบธาตุเนี่ยมันหมุนเวียนมา
อืม
มันแบบมันเป็นไฟด้วย ก็เลยกลายเป็นม้าก็ไฟธาตุที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็ไฟ ก็แปลว่า ไฟเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอะไรที่เป็นไฟบ้างอะไรที่เป็นความร้อนบ้าง
โอ้ก็ต้องระวังนะคะ
โลกร้อนก็จะร้อนหนักภูเขาไฟก็จะระเบิดมากขึ้นถูกปะ
อันนี้เราจะเข้า work ร้อนที่จากที่น้ำเยอะ แล้วก็จะไปแล้งอีกแล้วเหรอ
ใช่ แล้งอีกแล้ว
จะเข้าแล้งอีกแล้วเหรออ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าพอบางทีเราพูดว่าแล้งอย่างบอกว่าน้ำเยอะ เราบอกว่าน้ำเยอะแต่บางที่เนี่ย
เอลนินยาใช่ไหมลานินโยอะไรเนี่ย
เราบอกว่าน้ำเนี่ยที่ผ่านมาเราบอกว่าน้ำเยอะแต่บางที่ยังแห้งแล้งอยู่เลยเพราะว่าพอบอกว่าน้ำเยอะปุ๊บอย่างฝนเนี่ยมันไม่ได้ว่าอยากจะตกมันอยากจะตกมันก็ตกมันก็ไปตกเหนือเขื่อนหลังเขื่อนมันก็ไม่มีน้ำไอ้บางพื้นที่มันก็เลยแล้ง
อืม อืม อืม
แต่พอปีหน้าเนี่ยมันอาจพอมันแปลว่าไฟเนี่ย มันอาจจะแปลว่าน้ำน้อยลง
อืม
ทีนี้ก็จะเกิดการแห้งแล้งอันนี้หมายถึงธาตุทั่วไปนะเรื่องของไฟก่อนถูกไหมความร้อนก็น่ากลัวอยู่แต่พอกลับมาที่มนุษย์
อืมอืมอืม
คำว่าไฟก็แปลว่าอารมณ์
อืมก็อาจจะมีเรื่องของ
ใช่
อารมณ์ร้อนเหรอ
อารมณ์ทุกคนก็คืออยากจะคิดการใหญ่โต
อืม
ถูกไหมฉันเป็นตัวฉันกูเป็นตัวกู
อืม
อะไรเงี้ยอารมณ์ก็จะร้อนก็จะทำให้มีปัญหาง่าย
อ๋อค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอคิดการใหญ่
ภาพรวมของปี
คิดการใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าทุกคนก็ไม่ได้อยากเป็นลูกน้องใครกูอยากเป็นเจ้านาย
อืม อืมอยากเป็นเจ้านายของตัวเอง
ถ้าใครวางแผนดีใครวางแผนดีมาดีมุ่งมั่นกล้าหาญ
อืม
แล้วเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีเนี่ย
อืม
แล้วอดทนเก่งก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าวางแผนมาไม่ดีหรือยังไม่ทันวางแผนเลยมันก็อาจจะไม่ทัน
อืม
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยการแข่งขันมันก็เยอะม้าเนี่ยก็คือการแข่งขัน
การแข่งขัน
การแข่งขันจะเยอะขึ้น พอเยอะใครฉลาดกว่าเร็วกว่า
อืมก็จะได้ไป
ก็ชนะก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วกว่าถ้าใครยังเป็นม้าอ้วนอืดค่อยๆย่องม้าย่องเนี่ย ก็ไม่ทันคนอื่นเขาไม่ทันชาวบ้านก็จะกลายเป็นแบบว่าเนิบนาบไม่ทัน
ไม่มีของไม่มีแต่ของ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้แบบว่าทุกคนรีบร้อนเร่งรีบอะไรเงี้ยมันต้อง
ไม่ได้ อะไร
มีความละเอียดอยู่ที่ว่าในเรื่องของจะทำอะไรมันจะต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน
ใช่ ถึงบอกไงว่าถ้าวางแผนเอาไว้แล้ว
ไม่ใช่พอเห็นใครก็ทำอะไรได้ดีดีดีแล้วก็ทำตามแต่ว่าเรายังศึกษาไม่ดีเลยมันก็ไม่ถูกต้อง
ตามไม่ได้ ใช่เพราะว่าถ้าวางแผนไว้แล้วแปลว่าเราพร้อมแล้วใช่ไหมเราก็ทำ
ใช่หรือมีประสบการณ์แล้วบ้างอะไรเงี้ย
เราก็ไปได้ก่อนแต่ถ้ายังไม่ทันวางแผนก็ไม่ต้องรีบตามเขาเพราะถ้าตามเขาเกิดเราไม่ได้ถนัด
เออใช่
เราล้มได้ง่ายเลยนะเพราะว่า
แล้วก็ต้องดูว่าเราสายป่านเรายาวไหมจะทำอะไรมันก็ต้องดูด้วยว่าเราสายป่านเราเป็นแค่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะคำว่าไฟ
ทำอะไรก็ตามก็ทำเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเกินตัว
เพราะคำว่าไฟเนี่ยมันมีอยู่สองไฟ ไฟหนึ่งเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็คือพระอาทิตย์
อืม
พระอาทิตย์เนี่ยเป็นพระอาทิตย์ที่ ถามว่าให้คุณอะไรบ้างให้คุณทั้งโลกเลยนะ
อืม
ให้ทั้งชีวิตให้ทั้งการ สังเคราะห์แสง
อืม
ให้ชีวิต มนุษย์เราอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตอยู่ ในขณะเดียวกันเขาก็เผาผลาญได้ด้วย
อืม อืม
พระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่าถ้ามันดี
อืม
มันก็ให้คุณแต่ถ้าไม่ดีก็คือตายเลย
อืม
ส่วนอีกไฟในทางโหราศาสตร์ก็คือไฟที่มนุษย์จุดขึ้น
อืม
ถ้าสมมติว่าไฟที่มนุษย์จุดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าถามว่าร้ายแรงไหมมันก็ร้ายแรง
จะร้ายแรงก็ได้ไม่ร้ายแรงก็ได้อยู่ที่ว่า
ใช่ จะ
จุดประสงค์หรือว่า
อยู่ ใช่แต่ในทางโหราศาสตร์เราจะมักจะแทนความเหล่านี้ว่าอารมณ์ถ้าอารมณ์เรารุนแรงก็เหมือนเราจุดไฟเผาบ้าน แต่ถ้าอารมณ์เราไม่รุนแรงก็เหมือนเราจุดไฟเพื่อให้แสงสว่าง
อืม อืมอุ้ยตาบอดเลย <laughs> ใส่แว่นอะไรซะละ
อะไรอย่างนี้
เออคลำทางเลย
ทีนี้ ปีม้าเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องความรัก เพราะว่า
อ้าวเหรอคะคุณไม่ประสบความสำเร็จเหรอคะคุณปู่
เพราะม้าเนี่ยเราจะเห็นว่า
<laughs> มา
มันจะไปเป็นฝูง ม้าจะไม่อยู่ในคอกเดียวกันสองตัว มันจะไม่ได้จูจีคู่กัน
ก็เป็นครอบครัวเหรอ
ต่างคนต่างวิ่งเอาไปทำงานเหรอคะ
ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างทำงาน มันก็จะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเพราะว่าเราต้องหาคนที่เขาก็ทำงานด้วยเหมือนกันเขาก็จะได้เข้าใจแต่ถ้าสมมุติว่าคนนึง คนนึงแบบว่าอยากจะแบบคอเคลียร์แต่อีกคนนึงกูทำงานอยู่อ่ะจะมาคอเคลียร์อะไรมันก็เข้ากันไม่ได้ อย่างนี้
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของไฟ คำว่าไฟก็คือหนึ่งความใจความร้อนอารมณ์ร้อนใจร้อน
หรืออาจจะเป็นเรื่องของ เกิดอากาศเหรอความแห้งแล้งเงี้ยเหรอหรือความแห้งแล้ง
อันนี้หมายถึงทั้งปีนะมันก็ไม่ได้แปะ
อันนี้ดู
มันก็จะต้องมาแยกอีกว่าเดือนนี้เกิดเดือนนี้ไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อันนี้ดู
ดูรวมๆแต่ว่าเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ย
รวมๆก่อน
ก็เป็นไฟเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแต่เอาจะชนะกัน
อืม
ไม่ต้องอะไรเลยเราก็จะเห็นเนี่ยข่าวมาแล้ว
อืม
แค่สงครามนี่ก็คือการจะเอาชนะกันหรือแม้แต่เรื่องการเมืองก็จะเอาชนะกันมันก็มีแต่เรื่องของการเอาชนะกัน
ใช่ใช่
พอย่อลงมาในสังคมเมื่อกี้สังคมประเทศสังคมเมืองสังคมในครอบครัวก็ต้องระวังด้วย
อืมอืม
เพราะมันจะเกิดแต่ความร้อน
อืมอารมณ์
เช่ นบางทีเนี่ย เธอหยอกฉันแต่ฉันน่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดันเข้าใจผิดคิดว่าเธอไม่ได้หยอกแต่เธอกลับเหมือนกับว่าอ๋อประชดประชันเหรอโกรธอีก
อืมเออแบบฟังแล้วก็เข้าใจผิด
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะเดือนนี้มันก็จะเห็นแหละว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นดวงไทยเนี่ยเดือนนี้เดือนอ้ายก็คือเริ่ม
อืม
ปีมาแล้ว
เดือนสอง
ไม่
เอ้ยเดือนหนึ่ง
เดือนอ้ายเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เริ่มปีเนี่ยเดือน
เดือนธันวาเนี่ยเดือนหนึ่ง
ธันวาคมเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มปีม้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งดวงจีนเลยจริงๆแล้วเนี่ยบางศาสตร์ไอ้บางเขาเรียกบางอาจารย์เนี่ยเขาก็จะเริ่มเหมือนกันเพราะว่า เดือนธันวาคมเนี่ยมันคือแทนนักกษัตริย์ชวด เข้าใจไหม
ชวดก็คือ
หนึ่งของนักกษัตริย์เป็นนักกษัตริย์หนึ่งอันดับหนึ่งของ
ชวดก็คือหนู
ใช่ของนักกษัตริย์ทั้งหมด ถูกป่ะมีชวดฉลูขานเถาะ
อืม เออ
บางคนเขาก็จะนับเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในเดือนนี้
อืม
ปีหน้ามันก็จะคล้ายๆกัน
อืม
มันก็จะเหมือนคล้ายๆลางบอกเหตุก่อนว่าจะเกิดอะไร
อ๋อประมาณนี้ก็ในเรื่องของ อาจจะเรื่องอารมณ์ในเรื่องของอารมณ์เอาชนะค้าคาน
อืม
ก็อาจจะแบบใน สโคปคนในครอบครัวคนในสังคมคนอะไรเงี้ย
อืม อืม